สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Channel natcha แปดสิบหก tarot อีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็การกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมากๆเลยนะคะ ขอให้ อ่าสิ่งที่อ่าเป็นที่น่ารักทุกๆคนที่ให้กับความรักกับแม่หมอมา เขาขอให้ส่งเสริมได้เจอกับความสัมพันธ์กับความรักที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะ วันนี้เรามาทำการ Pick a deck เช่นเคยนะคะ การดูเป็นการดูโดยดูโดยดวงโดยรวมนะคะ โอ้วันนี้พูดรัวมากๆอ่าเป็นการดูแบบ general reading นะคะ เป็นไม่ได้เพาะเฉพาะเจาะจงกับใครคนใดคนหนึ่ง อย่านำไปตัดสินชีวิตในการจากคำทำนายนะคะ โอเคแล้ววันนี้เราจะไปเล่นในเรื่องที่ว่าเขาอยากคบกับเราต่อไหม เขารู้สึกกับเราอย่างไรตอนนี้ เขายังรักเราอยู่ไหม เขาอยากคบกับคุณต่อไหมคะเรายังเขายังคบกับเราต่อไหม โอเคนะคะ โอเค เราตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ ที่คุณอยากรู้คำตอบให้ไพ่เป็นคนสื่อสารให้จักรวาลเป็นคนเปิดเผย กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม โอเค ตั้งจิตอธิษฐานเลือกได้แล้ว ไปกันเลยค่ะ อขอพลังงาน energy ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลโปรดเปิดเผย ให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ อ่ะไปดูพลังงาน energy กันก่อนเลยความสัมพันธ์ The Fool Queen of Pentacles คุณรู้สึกรักตัวเองและอยากเป็นอิสระแล้วนะ The Death ความรักครั้งนี้มันจบไปแล้วนะ จบแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนพวกคุณมีการจบความสัมพันธ์ไปแล้ว มันขึ้นไพ่ The Death มันเป็นการจบที่มันมาถึงระยะเวลาของมันแล้วนะคะ มันเป็น มันไม่สามารถที่จะรั้งความสัมพันธ์นี้ได้ ต่างคนก็ต่าง แต่ก็ยังมีความรักให้กันนะคะ มีความรักให้กัน คุณเองก็ยังรักเขามาก เขาเองก็มีความรักให้กับคุณ แต่ตอนนี้เหมือนต่างคนก็ต่างอยากเป็นอิสระ แล้วก็ อยากเป็นอิสระ ตัวคุณก็รู้สึกว่ากล้าที่จะก้าว กล้าที่จะไป กล้าที่จะตัดสินใจ อ่า คุณ คุณมองไปถึงอนาคตข้างหน้า มองไปถึงความมั่นคงทางการงานการเงินมากกว่านะคะ แต่คุณก็ยังก็รู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์ครั้งเก่า เสียดายกับความรักครั้งเดิม นะ อ่า อันนี้คือพลังงาน energy นะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ อืม แต่บางครั้งคุณก็ยังอยากจะ ในความคิดน่ะมันเป็นสองอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะไปอยากจะผจญภัยรักตัวเองแล้วอยากจะไปแล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะสู้ เพื่อลองเพื่อความสัมพันธ์อีก อีกครั้งสักครั้งได้ไหมเผื่อจะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ อ่าแต่บางครั้งมันก็เหนื่อยเหลือเกิน ก็อยากจะปล่อยปล่อยแล้วก็จะไปสู่โลกใหม่อนาคตใหม่หรือไปสู่สิ่งใหม่แล้วนะคะ แต่พลังงาน energy มันจะดูมันคุณจะคิดได้มากกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในตรงนี้มันมีแค่แวบแวบแวบแต่ก็ยังมีความรักมีความห่วงใยให้กันอยู่นะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรตอนนี้นะ ไปดูเขาสิเขารู้สึกกับคุณอย่างไรในตอนนี้ King of Wands อืม Ten of Wands เขาก็รู้สึกรักแล้วก็คิดถึงคุณ แต่ตัวเขาเองก็มีเป้าหมายไปข้างหน้าแล้วเหมือนกันนะคะ เขามองไปไปสู่เป้าหมายใหม่ เขามองไปสู่สิ่งใหม่ เขาเหมือนจะ move on แล้วนะ อืม King of Wands เขาอะยังมีเขาเองก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยคุณอยู่ แต่ตัวเขาอะเหมือนเจอความรักครั้งใหม่ เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า อันนี้คือความคิดของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะ แต่ตัวเขาน่ะคิดว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าที่รอเขาอยู่ เขาคิดว่าเจอสิ่งอะไรที่มันดีกว่า แล้วก็โอเคกว่า อันนี้คือความคิดของเขานะ เขาก็เป็นคนที่มีความคาดหวังเรื่องชีวิตครอบครัวนะคะ คาดหวังเรื่องการมีลูกมีครอบครัว แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ แต่ถ้าความรักครั้งนี้มันไปไม่ได้แล้ว ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะ move move ไปข้างหน้าแล้วเหมือนกันนะคะ อืม โอเค ถามว่าเขาอยากคบกับคุณต่อไหม เขาอยากคุยกับคบอยากคบกับคุณต่อไหมคะ ขยายไพ่ความรักเลยนะคะ เขาอยากคบกับคุณต่อไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่มอหาให้นะคะ เขาอยากคุยกับคุณต่อไหม เขาเองก็รู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่เขาก็ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในตัวคุณอยู่เหมือนกัน อืม แต่ว่าพลังงาน energy มันเหมือนว่า มันเป็นไปต่อกันได้ยากมากมากๆแล้วนะคะ มันมีการ อ่าเสียดายหึงหวง แล้วก็มีความกลัว เขายังรักคุณอยู่ไหม เขายังรักคุณอยู่ไหมคะ เขายังรักคุณอยู่นะ แต่เขาก็มีใจให้กับใครอีกคนหนึ่งเหมือนกัน อืม เขาก็รู้สึกเสียดายความรักที่เคยมีให้กันมานะคะ อืม ไพ่มันคือมันจบแล้วอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะ กับความสัมพันธ์นี้ คือโอกาสมันมีการที่จะคบที่จะกลับมาคบกันคือมันห้าสิบห้าสิบนะ มันมันมันมีทั้ง อ่าอยากไป มันมันใจเขาไปแล้วล่ะค่ะ ใจเขาไปแล้วเนี่ยเขามูฟไปหาสิ่งใหม่แล้ว แต่ใจหนึ่งเขาก็ก็ยังห่วงคุณไว้อยู่ ยังไม่อยากจบยัง ยังนึกถึงวันเวลาเก่าๆยังห่วงนะคะ ยังห่วง อืม แต่แต่แต่ตัวเขาน่ะตัดสินใจแล้วก็เลือกแล้วนะคะ เขาก็มีความสัมพันธ์กับคนใหม่นะ มีความสัมพันธ์ในการเป้าหมายใหม่กับความรักครั้งใหม่ เขาอยากคบต่อไหม เขาห้าสิบห้าสิบค่ะ แต่พวกคุณจะมีการจบกันแบบฉับพลันนะ อืม จะมีการทะเลาะถ้าถ้าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกไม่ได้หรืออะไรก็ตาม จักรวาลจะเป็นคนตัดสินให้คุณตัดสินให้คนเองนะคะ มันจะมีการจบกันแบบฉับพลันโดยที่พวกคุณไม่ต้องตัดสินใจเลยค่ะ มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอ่า เพราะว่ามันขึ้นไพ่ The Death นะคะ แล้วก็ The Tower ถึงความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะรักจะยื้อจะแย่งกันไว้จะอันนี้ห่วงกันไว้ แต่มันเหมือนความรักที่มันมันมีปัญหาแล้วก็ต่อสู้แล้วก็พยายามที่จะให้ความรักประคองความรักครั้งนี้ไปให้ได้นานที่สุด แต่สุดท้ายแล้วมันมันถึงเวลาของมันแล้วมันก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันมันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะเออเขารักคุณบ้างไหมเขาก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รัก แต่เขาก็มีใจปันใจให้กับคนอื่นเช่นกันนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงเป้าหมายใหม่ที่อ่าที่เขาคิดว่ามันอยู่แล้วมันมันดีกว่านี้นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะ ในสิ่งในสิ่งที่ไพ่สื่อออกมานะคะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี คุณเองก็เป็นคนที่ดี perfect แล้วก็รักเขามาเช่นกัน ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความรักและความปรารถนาดีให้เขา คุณก็รักเขามาเช่นกัน แต่เหมือนพวกคุณมีปัญหากันมาบ่อยครั้งนะคะ และทำให้ความสัมมันถึงได้เป็นหัวข้อนี้นะว่าเขาอยากคบกับคุณต่อไหม เพราะว่ามันขึ้นพลังงานแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อืม ตอนนี้เขารักคุณไหม เขารู้สึกอย่างไร เขาเขาเขายังไงก็ได้นะคะ ก็คือถ้าเขาถ้าคุณเลิกหรือคุณไม่อยากคบต่อเขาก็โอเคนะคะ เขาก็ไป อืม แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากคบต่อใจเขาก็อยู่กับคุณแค่ห้าสิบห้าสิบค่ะ ในอันนี้ในสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ สุดท้ายแล้วมันเป็นการตัดสินใจของคุณนะคะ ในการเลือกทางเดินชีวิตว่าคุณจะอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ กับคนที่มีใจให้กับคุณประมาณนี้ อ่า คุณก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้า มันเหนื่อยแล้ว มันล้าแล้ว คุณรักอยากจะรักตัวเองแล้ว คุณไปได้นะคะ คุณจะเจอกับรักครั้งใหม่ที่ดีกว่านะ เนี่ย คุณก็เป็น The Fool คุณก็ไม่ ถ้าคุณทิ้งความกลัวตรงนี้ได้นะคะ คุณก็สามารถไปอย่างอิสระนะคะ แล้วก็ไปเจอกับความรักครั้งใหม่ เจอกับคนที่เหมาะสมกับคุณ เจอกับคนที่รักคุณแล้วก็ดีกับคุณนะคะ คุณก็จะสามารถจะเจอได้เช่นกันนะ ไม่ใช่แต่เฉพาะเขาคนเดียวนะคะ โอเค ถ้าเขาอยากจะฝากข้อความอะไรถึงคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคะ มาดูข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณหน่อยค่ะ ระหว่างเราคืออะไรนะคะ เจ็บปวดนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวด ทุกความสัมพันธ์ถ้ามันมีการเลิกรามันก็เจ็บปวดหมดแล้วเนาะ ยินดีกับคุณทุกอย่างนะคะ เขาก็มีความปรารถนาดีให้คุณนะ คุณหลอกฉัน อ้าว เขาว่าคุณไปหลอกเขา หลอกอะไรกันเนาะ ควรพอแค่นี้ อันนี้คือสิ่งที่แม่หมอเปิดได้นะคะ เออ อันนี้คือข้อความที่เขาอยากฝากบอกกับคุณนะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกความสัมพันธ์ อย่าคิดอย่าเครียดนะคะ แต่ว่าเหมือนทุกความสัม เหมือนมันจะจบลงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่เท่าที่แม่หมอดูมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ ถึงการจบมันจะจบแบบชันฉับพลัน แต่มันเป็นการจบแบบเริ่มต้นใหม่มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ มันถึงเวลาของการจบที่วันที่จะกลับคืนมาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณน่ะหันมารักตัวเองแล้วก็เป็น The Fool เป็น Queen of Pentacles รักการงานการเงินรักตัวเอง คุณจะพบเจอกับรักครั้งใหม่นะคะ สวรรค์จะให้พรกับคุณได้พบเจอกับคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เปิดพลังงานของคุณตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกความสัมพันธ์นะคะ ได้พบเจอกับรักดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ชอบกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยเด้อ ไปแล้ว มาเด็กที่สอง มาคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เขาอยากคบกับเราต่อไหม ด้วยอำนาจไพ่ทาโร่และจักรวาลและพี่ที่มีจิตสัมผัสตรงกันขึ้นความคิดตรงกัน เขาอยากคบกับเราต่อไหมคะ ไปค่ะ อันนี้พลังงานของคุณนะคะ เอาพลังงานของคุณก่อนเลย มีการเปลี่ยนแปลง มีการ move on กันแล้วนะ กับความสัมพันธ์นี้ มีคนน่ะ ตัดสินใจละ มีการตัดสินใจที่จะละทิ้งความรักครั้งนี้ แล้วก็ที่จะก้าวไปข้างหน้าใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขา มุกคุณใช้ความรักแล้วก็ต่อสู้กับความรัก คุณโอบกอดกับความรักครั้งนี้ จริงๆน่ะคุณอึดอัด คุณเหนื่อย คุณล้า คุณพยายามทำดีทุกอย่างใช้ความรักความดีความปรารถนาดีกับความรักครั้งนี้มายาวนานมากๆนะคะ กับคนคนนี้นะ ไม่ว่าคนแต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่ดูดีมีสง่า เป็นคนที่ควบคุมยาก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีคนที่เจ้าชู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ control ยาก แต่คุณน่ะก็อยู่กับก็คบกับเขามา คุณน่ะก็ใช้ความดี แล้วก็ใช้ความดีใช้ความอ่อนโยน ใช้หลายสิ่งหลายอย่างในการที่จะประคับประคองกับความรักครั้งนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ มัน คุณก็จะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง ว่าคุณควรจะเริ่มต้นและรักตัวเองเนี่ย เหมือนไพ่มันก็มันมีบอกว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณน่ะต้องมองหาแล้วก็รักตัวเอง แล้วก็มองถึง เป้าหมายแล้วก็อนาคตข้างหน้า ให้ละทิ้ง ถึง ความเจ็บปวดแล้วมุ่งไปข้างหน้า อย่าโอบกอดถึงความเจ็บปวดหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีวันจะกลับคืนมา ให้คุณมองไปถึงเป้าหมายถึงอนาคตของคุณสุดท้ายแล้วนะคะ มันมีการต้องได้ มันมันมีการได้ต้องได้ move ค่ะ แล้วก็ได้ไปอีกในมันก็ต้องไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ยนี่คือพลังงาน energy นะ โอเค เรามาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาเงียบเขานิ่งนะ อืม ตอนนี้เขาเป็นเหมือนเขาไม่พูด โอเค เขาก็เขาเองก็เจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ เขา เขา เขาเทความรักความสัมพันธ์นี้ออกไปแล้วอะค่ะ เขาลืมมันแล้วนะคะ อืม เขามุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายของชีวิตครั้ง จุดมุ่งหมายใหม่แล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ อ่า เขามุ่งไปสู่กับความรักครั้งใหม่แล้วนะ อืม เขาก็มีความรักให้คุณ แต่มันเป็นความรักเหมือนลุ่มหลงกันมากกว่านะคะ มันไม่ใช่ความรักที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ แต่มันเป็นความรักที่ที่หลงในรูปลักษณ์หลงในซึ่งกันและกันมากกว่านะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด เหมือนเขาก็ปรารถนาพึงพอใจในเรื่องของ ของอารมณ์ของความสัมพันธ์เรื่องอารมณ์ทางเพศนะคะ อ่า แต่ตอนนี้เขาก็นิ่งเขาก็เงียบแล้วนะ อืม เขาก็เหนื่อยเจ็บปวดแล้วก็พร้อมที่จะละทิ้ง ถ้าถามว่าจากเขาจะอยากจะคบต่อไหม คือตอนนี้เขาเขานิ่งแล้วค่ะ เขา เขาไม่อยากจะคบต่อแล้วนะ อืม อันนี้แม่หมอก็ต้องพูดตามตรงนะ โอเคนะคะ ไปนำไปตัดสินชีวิตนะ ถ้าไม่เป็นพลังงานของคุณก็ อืม เดี๋ยวแม่หมอจะดูให้อีกค่ะว่า เขารักคุณบ้างไหม ที่ผ่านมาเขาก็รักคุณอยู่นะ แต่ตอนนี้ เขามุ่งไปสู่จุดมุ่งหมายและเป้าหมายใหม่แล้วนะคะ มันได้มันได้จบไปแล้วนะคะ มันเป็นการจบแบบมันมันต้องจบแล้วก็ต้องปลดปล่อยซึ่งกันและกันไป เพราะมันแบกรับปัญหาและการทะเลาะความขัดแย้งกันมาพอสมควร กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อืม ถามว่าเขาอยากคบต่อไหม ตอนนี้เขาเขานิ่งแล้วเขาก็ ก็ไม่อยากจะคบต่อแล้วอะค่ะ เอาตรงๆเลยนะ <laughs> เขาไม่อยากจะคบต่อแล้ว อืม แต่เขาก็ยังรักแล้วก็ยังหวงคุณอยู่ แต่แต่ถ้าคุณเหมือนว่าถ้าคุณพร้อมจะไป เขาก็จะปล่อยให้คุณไปนะ อืม เขาก็พร้อมที่จะจบเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองนี้เด็กนี้นะ เป็นกำลังใจให้กับทุกความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเขาอยากบอกคุณเขาอยากจะบอกอะไรนะคะ อันนี้ไพ่มันขึ้นมาเลยไม่ได้ไม่ได้ดูต่อให้ได้ยาวเลยค่ะ มันขึ้นมาบอกอย่างนี้เลย รักและคิดถึงเสมอ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ ความรักที่สวยงามมีไว้ให้กับคุณ เขาอาจจะเคยรักคุณ หรืออาจจะเคยดีกับคุณ แต่มันมาถึงระยะเวลาที่มันต้องจบ มันก็ต้อง มันก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องก้าวเดินต่อไปของชีวิตนะคะ คุณคือคนที่ตามหามานาน เขาเองอาจจะรู้ว่า มีความมีมีบางสิ่งบางอย่างที่ อีกคนอื่นที่ไม่เหมือนคุณ แต่ด้วยความที่ความรักมันมีความขัดแย้ง มันมีการที่ไปต่อไม่ได้แล้ว สุดท้ายมันก็ต้องจบอะค่ะ อืม ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อยากอยู่กับคุณตลอดเวลา อืม เหมือนอยากอยู่แต่ก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ แต่ถ้ามันเป็นความ ถ้ามีการปรับ ปรับจูนในความใน ถ้าพวกคุณใช้สติหรือใช้ใช้ ใช้ใช้ไม่ใช้อารมณ์ ใช้หัวใจหรือใช้เหตุและผลในการที่จะปรับตัวเข้าหากันน่ะ ความสัมพันธ์มันก็ยังจะพอไปได้ แต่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 เท่าที่แม่หมอเห็นน่ะ ใจเขามันไปแล้วนะ ใจเขาเขาเทน้ำออกแล้วเขาเทความสัมพันธ์นี้แล้วนะเขาเขาเขาพอเขาจบแล้วนะคะ อืม โอเคแหละแม่ว่าแม่หมอว่าถ้ามัน ถ้าเขาจะไปเราก็ต้องปล่อยอะค่ะ เราก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันเนาะ เป็นกำลังใจให้กับทุกความสัมพันธ์นะคะ ชอบกดไลค์กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ อย่าเอานำไปตัดสินชีวิตนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเพื่อเป็น guideline ขำๆนะคะ โอเคนะ ไปต่อ deck ที่สามกันเลย ขอ การเปิดเผยอำนาจไพ่ทาโร่และการจักรวาลให้กับผู้ที่เลือกเด็กที่สาม เขาอยากคบกับเราต่อไหม ว้าว เขายังรักคุณอยู่นะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันเขาก็ยังคิดแล้วก็ไตร่ตรองถึงความสัมพันธ์นะ อืม เขามีความจริงใจให้กับคุณมากๆ อืม ต่างเหมือนเขาต้องคุณและเขาอ่ะก็ใครทั้งสองฝั่งต้องปรับอารมณ์แล้วก็ทบทวนถึงเรื่องราวนะคะ ในสิ่งที่มีปัญหา เขาเองยังรักคุณอยู่ เขามีความจริงใจแล้วก็ หวังว่าคุณจะเป็นคู่ครองหรือเป็นคู่เป็นคู่รักกับเขานะคะ ที่จะสามารถยังจะไปต่อกันได้ แต่ตอนนี้เขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็นิ่งที่เขาต้องแบกรับกับความสัมพันธ์หรือแบกรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขา อ่าเขาเองก็เลยไม่อยากจะใจร้อนแล้วก็ใช้ เขาอยากใช้อ่ะ ใช้อ่าเหมือนสติแล้วก็ใช้ทุกใช้ความรู้แล้วก็ในในการที่จะหาหาแนวทางความสัมพันธ์ในทางออกที่ชัดเจนและแนวทางที่ดีนะคะอ่าเขาก็เลยนิ่งแล้วก็เงียบนะคะ ตอนนี้เห็นไหม พวกคุณเป็นคู่รักกันนะ พวกคุณมีความรักมีความปรารถนาดีมีความถวิลหาอยากพบอยากเจอตัดกันไม่ขาดนะ อืมเขารักคุณนะคะ อ่า เขาไม่สามารถที่จะทอดทิ้งหรือละทิ้งคุณไปได้นะ จริงๆไพ่ห้าถ้วยเนี่ย คือต้องทิ้งกันได้แล้วนะคะ แต่เขาไม่ทิ้งนะ เขายังจะอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากจะคบต่อนะ อันนี้ตอบได้เลยนะคะ อ่า ถึงจะเจ็บปวดทะเลาะกันมีปัญหากันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาก็ยังรักคุณนะคะ อืม โอเคเขาก็เขาก็ยังอยากจะไปต่อและยังยังอยากจะคบต่ออยู่นะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ โอเค เขาขอแค่ให้เราปรับ อารมณ์ ปรับความรู้สึก ปรับอะไรเข้าหากันนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และปรับตัวเข้าหากัน เขาอยากให้คุณปรับตัว เราเขาเองก็อยากจะปรับตัวนะคะ ต่างคนต้องปรับเข้ามาหากัน ในความที่มันเป็นความ balance นะคะ โดยที่ไม่ไม่ ในปัญหาที่พวกคุณมี อ่าเขาก็เขาอยากให้พวกอยากให้อ่ะปรับ ปรับตัวแล้วก็ปรับอารมณ์เข้าหากันนะ อันนี้ไพ่แนะนำนะคะ เขารักคุณบ้างไหม ไพ่ขึ้นว่าเขารักคุณนะคะ เปิดอีกนะคะ เปิดให้อีกนะ โอ้โห เขารักคุณมากๆค่ะ ผู้คุณเป็นคู่รัก อ่า ที่ตามกันมาใน อดีตชาติเลยนะเนี่ย <laughs> เขาอยากจะคบต่อนะ ยังไม่อยากจะจบความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงว่าความรักจะเหนื่อยหนักมีอุปสรรค แต่เขาก็ยังคาดหวังถึงความรักครั้งนี้ที่จะไปต่อกันได้นะคะ อ่า เขายังคิดว่าเรายังเป็นเนื้อคู่ยังเป็นความหวังที่จะไปต่อกันได้นะคะ โอ้ ขึ้นไพ่ดีมากเลยค่ะ เป็นไพ่คู่รักเป็นความรักหมดเลย ถามว่าเขาอยากคบกับเราต่อไหม เขาอยากคบต่อค่ะ อืม เขารู้สึกอย่างไร เขารู้เขารักคุณถึงแม้ว่าพวกคุณจะมีเรื่องอ่าทำให้เสียอกเสียใจมีเรื่องต้อง ทำให้ผิดหวังซึ่งกันและกัน แต่เขาก็ให้อภัยเขาก็ไม่คิดจะทิ้งและก็ละทิ้งคุณไป แต่เขาแค่ขอการปรับอารมณ์และปรับตัวเข้าหากัน แล้วเขาก็อยากจะติดต่อแล้วก็อยากจะสื่อสารและอยากจะคบคุณต่อ และเขาถามว่าเขารักคุณบ้างไหม เขารักคุณค่ะ เขาพร้อมที่จะเผชิญกับ ปัญหาทุกอย่างเพื่อจะให้ความรักครั้งนี้ยังคงอยู่ นะคะเขารักคุณมากๆมันขึ้นไพ่คู่รักหมดเลยค่ะไพ่รักมีเท่าไหร่ขึ้นมาหมดในตรงนี้เลยนะสำหรับคนที่เลือกเด็กที่สามนะคะ โอเค ถ้าคุณอย่าเครียดหรือว่าเป็นกังวลถ้าคุณมีปัญหากันให้ปรับตัวเข้าหากันแล้วพูดคุยกันนะคะ อ่าพวกคุณยังสามารถไปต่อกันได้กับความสัมพันธ์นี้นะเพราะเขารักคุณอยู่นะเขาอยากคบต่ออยู่นะคะ โอเคดูนะคะว่าคุณทำให้ฉันนอนไม่หลับนะ ฉันจะจดจำเรื่องของเรา ถึงจะเหงาแต่เราต้องอยู่ให้ได้อืม เหมือนเห็นไหมคะเขาก็นิ่งเขาก็อะไรแต่ว่าเหงาแต่เขาก็ต้องปรับตัวปรับอะไรให้ได้ทุกให้ได้เรียนรู้กันและกันแล้วเขาก็จะกลับมาติดต่อสื่อสารคุณถ้าพวกคุณปรับตัวเข้าหากันความรักนี้ก็ไปต่อนะโปรดให้อภัยนะคะในเขาฝากมา อ่าคุณหลอกฉันมีผู้คุณมีเรื่องอะไรที่หลอกกันแล้วไม่เข้าใจกันไหม เออเหมือนเขาบอกว่าคุณหลอกอะไรหรือเปล่านะคะ คุณคือความหวังสุดท้ายอ่า อันนี้คือสิ่งที่เขาฝากบอกคุณนะคะโอเคการดูดวงเป็นการดูแบบดวงทั่วไป General Reading อย่านำไปตัดสินชีวิตนะคะ ถ้าสิ่งไหนมันเป็นสิ่งที่ดีขอให้พลังงานนั้นเป็นจริงนะถ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งไม่ดีนำไป อ่า เป็นแนวทางหรือว่าเป็นการปรับตัวให้ไปให้ให้มันเหนือดวงนะคะให้มันสามารถที่จะไปต่อได้หรือถ้าสิ่งไหนที่เราเห็นแล้วมันเป็น เหมือนพลังงานที่ตรงกับคุณแล้วไพ่แนะนำให้คุณไปในทิศทางที่ดีคุณก็อาจจะทำ คุณก็อาจจะใช้อำนาจที่คุณมีในการตัดสินใจนะคะพิจารณาถึงความรักความสัมพันธ์ด้วยตัวของคุณเองนะคะคุณมีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดในการตัดสินชีวิตของคุณนะอย่าให้ใครคนใดคนหนึ่งมาตัดสินชีวิตของคุณนะคะสุดท้ายแล้วขอให้คุณมีสติแล้วก็มีพลังที่เข้มแข็งนะคะได้พลังงานที่ดีๆที่เข้มแข็งในการดำเนินชีวิตแล้วก็ผ่านพ้นกับความสัมพันธ์ที่แย่ๆให้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดีๆขอถ้าชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะรักทุกๆคนนะคะบ๊ายบาย